สวัสดีครับผมมาพบกับเซลกาฟิลนะครับผมวันนี้จะพามาชมนะครับรถ EcoCar นะครับผมที่ลูกค้าหากันอยู่นะครับผมได้โจทย์จากลูกค้ามานะครับว่าอยากหารถ EcoCar นะครับราคาประหยัดนะครับราคาไม่ถึง200,000นะครับผมผ่อนเบาๆนะครับ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมวันนี้ฟิลจะพาไปชมนะครับว่าจะเป็นเจ้าตัวไหนนะครับผมไปดูกันครับ
D Auto.
ครับผมมานะครับผมเจ้าคันนี้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้เป็น Nissan Almera นะครับผม 1.2 รุ่น E นะครับผมเป็นเกียร์ manual นะครับผมคันนี้ปี 2012 นะคันนี้ได้สีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับฟิลขายเพียง 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ 169,000 บาท ราคาไม่ถึง 200,000 นะครับผมผ่อนเบาๆเลยคันนี้เป็นรถ EcoCar ที่ราคาประหยัดและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมไปดู option ว่าพิเศษยังไงครับเจ้าคันนี้นะมาดูที่ด้านหน้าของเขานะครับผมกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Nissan นะครับเป็นโครเมียมนะมาพร้อมกับกระจังหน้า V Motion เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับสีโครเมียมเลยนะครับตัดด้วยตรงกลางนะเป็นสีดำนะครับดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมโคมไฟหน้าขนาดใหญ่นะครับโคมไฟหน้าคันนี้นะเป็นฮาโลเจนแล้วมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวมาดูที่ไฟตัดหมอกเขาคันนี้ติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมขึ้นมาให้แล้วนะครับข้างล่างก็จะตัดด้วยสีดำนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ มาดูที่ด้านข้างนะครับด้านข้างของเขาเนี่ยล้อกระทะนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ยางได้ยางยี่ห้อ Maxxis นะครับผมขนาดยาง 185/65 R14 นะครับก็คันนี้ยางก็ยังเหลือใช้อยู่นะครับใช้งานได้นะครับมาดูที่ด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวของเขายังอยู่ที่ตัวถังอยู่นะครับโฉมเก่านะครับของเจ้าอเมร่านะครับแต่ประหยัดน้ำมันมากราคาถูกจริงๆนะครับคันนี้กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะข้างๆมือจับเป็นโครเมียมครับผมคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันเลยครับผม มาดูที่ด้านข้างมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะดูสวยนะครับคันนี้มีไล่ฝ้าหลังให้แล้วนะครับผมคันนี้มีร่องรอยฟิล์มอยู่นะที่มันพองขึ้นเดี๋ยวฟิวติดฟิล์มให้ใหม่เลยนะครับรอบคันเลยนะครับเลือกขนาดฟิล์มได้นะคันนี้เจ้าอเมร่านะครับผมมีสปอยเลอร์หลังให้แล้วมีไฟเบรกดวงที่3ให้แล้วนะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยขนาดใหญ่ส่องสว่างได้ชัดเจนเลยครับผมเป็นไงบ้างครับเจ้าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับสีเดิมๆเลยนะ บอกเลยว่าราคาถูกและประหยัดมากเดี๋ยวไปดู option ภายในว่าจะดีแค่ไหนไปดูกันครับ มาอยู่ที่ภายในของเขาแล้วนะครับผมเจ้าคันนี้นะเบาะภายในของเขาเนี่ยเป็นสี two-tone นะครับผมคันนี้เป็นสีออกเหมือนเปลือกไข่ไก่หน่อยเนาะมาพร้อมกับตัดด้วยสีออกครีมๆหน่อย บอกเลยเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้เป็นหุ้มเบาะหนังให้ใหม่แล้วสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับคอนโซลด้านข้างนะครับผมมาดูที่ภายในว่า option มันมีอะไรบ้างนะคันนี้นะครับผมกระจกไฟฟ้ารอบคันแล้วนะครับผมมาพร้อมกับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วนะครับคันนี้พวงมาลัยก็เป็นแบบ3ก้านนะครับผมสวยๆเลยนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยคอนโซลกลางนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับต่อ FM AM CD ได้มาพร้อมกับช่องเสียบ AUX นะครับสามารถเสียบโทรศัพท์ฟังเพลงได้เลยนะครับผมตัวของเขาตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับผมระบบแอร์ก็ เย็นสบายนะครับผมคันนี้นะระบบเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับผมแล้วก็เบรกมือเป็นแบบ manual นะครับคันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Nissan นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับหมุนได้360องศาเลยนะครับผมคันนี้ ด้านบนเนี่ยก็สะอาดนะครับผมดูครับยังสะอาดเลยนะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่ด้านท้ายว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับไปกันครับ มาอยู่ที่ด้านท้าย ผู้โดยสารตอนหลังเขาแล้วนะครับผม บอกเลยเจ้าเมล่าเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวนะกว้างมากๆเลยครับนั่งสบายเหยียดขาได้สบายเลยนะครับผมสูงประมาณ178นะครับผม headroom ค่อนข้างได้อยู่นะครับผมเจ้าคันนี้มีโซนคอนโซลกลางนะครับมีไว้พักแขนมีไว้วางแก้วนะครับผม2อันนะด้านหลังก็จะมีตรงนี้ด้วยที่วางแก้วนะครับผมคันนี้ได้พรมปูพื้นนะครับเป็นหนังแล้วนะครับผมสวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับข้างหน้าก็มีนะ บอกเลยเจ้าคันนี้ได้ไปนะไม่ต้องทำอะไรนะครับออกรถไปขี่ได้เลยนะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆเลยเกียร์ manual นะครับผมไปดูโครงสร้างว่าจะสวยและเดิมแค่ไหนครับไปกันครับ มาดูครับที่โครงสร้างของเขานะครับผมเจ้าคันนี้นะเม็ดอาร์คนะครับจุดเดิมทุกจุดเลยนะครับผมไปดูน็อตทุกเม็ดเลยนะครับผม ก็ถือว่าเดิมๆเลยนะครับเพราะเรารับประกันโครงสร้างตัวรถให้นะครับ 100% นะครับผมไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับผมมานะครับผม รับซื้อคืน 100% นะครับถ้าตรวจเจอนะครับผมบอกเลยนะครับผมมาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับว่า เดิมๆไหมนะครับนี่ครับน็อตเดิมๆนะครับผม ไม่มีชน ท้ายมาแน่นอนนะครับผมนี่ครับโครงสร้างของเขามียางอะไรให้แล้วนะครับมีแม่แรงมีอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ด้านหลังเขาเนี่ยที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆเลยนะครับ สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะครับผม สวยๆเลย นี่ครับ เม็ดอาร์คนะครับดูครับตากล้องเดิมๆทุกจุดเลยนะครับผม ดูที่ด้านหน้าบ้างนะครับ นี่ครับเดิมนะครับคันนี้นะครับผม ลูกค้าไม่ชอบตรงไหนติตรงไหนนะครับผมบอกได้นะครับเดี๋ยวฟิลเก็บรายละเอียดให้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่าห้องเครื่องเขาจะเดิมมากแค่ไหนครับไปกันครับ มาดูครับข้างหน้านะครับผมห้องเครื่องของเขานะครับผมดูแบบกันคลีนเลยนะครับไปดูที่โครงสร้างตัวรถเลยนะครับผมน็อตเดิมนะครับผมฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะครับผมแผ่นเพจเนี่ยไม่เคยแกะนะเดิมๆเลยนะครับผมเนี่ยฝากระโปรงหน้ามอกอะไรยังอยู่ครบนะครับผม มาดูที่คานหน้าของเขาครับเดิมนะครับกลมทุกจุดนะครับรูนะครับดูให้จะๆเลยนะครับผม นี่ครับเดิมๆเลยเจ้าคันนี้นะครับ Nissan Almera นะครับผมเป็นเครื่อง 1.2 นะครับ3สูบแถวเรียงนะครับผมคันนี้แรงม้าอยู่ที่ 79 แรงม้านะครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะคันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลลิตรถึง 23 กิโลลิตรเลยนะครับผมประหยัดมากๆเลยนะครับผมขึ้นกับการขับขี่แต่ละบุคคลนะครับผมแต่ว่าฟิลว่าเป็นรถ EcoCar ที่น่าใช้มากเลยนะครับเจ้าคันนี้นะและราคาถูกมากเลยนะครับผมราคาเพียงย้ำกันอีกทีนะครับ 169,000 บาท 169,000 บาทนะครับผมผ่อนตลอดสัญญานะครับ 3,300 กว่าบาทนะครับผม ถูกมากเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวฟิวจัดโปรโมชั่นให้เลยดีกว่าครับผม ครับวันนี้ฟิวจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับวันนี้เจ้าคันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับผมฟิวแถมอะไรบ้างนะครับผมแถมประกันภัยให้1ปีนะครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผมแล้วก็คันนี้โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมแถมเลยนะครับผมเลือกได้เลยนะครับหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือจะเอาจักรยานนะครับผมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครับ1ปีเต็มนะครับผมเจ้าคันนี้นะพิเศษอย่างหนึ่งครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกครึ่งปีนะครับผมไม่มีที่ไหนแน่นอนครับที่ทำนะครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับดีออโต้กรุ๊ปยูสคาร์นะครับผมวันนี้ใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับโทรหาฟิวได้เลยนะครับผมหรือปรึกษารายละเอียดการออกรถนะครับผมโทรได้เลยนะครับ 063-091-7379 นะครับผมรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับปรึกษาเรื่องรถได้นะครับไว้ใจได้เลยนะครับออกรถที่นี่นะครับมั่นใจแน่นอนนะครับว่าคุณจะได้รถสภาพดีและสวยมากๆนะครับผมวันนี้ฟิลก็ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมที่ขึ้นมานะครับผมคลิปต่อไปนะฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับวันนี้ฟิลก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
D Auto.